สวัสดีค่ะเพื่อน โอ้ย หนาวพี่น้องวันนี้มีลม วันนี้มีลมดูหมอกนะคะทะเลหมอก หนาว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 พี่น้อง หนาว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 เดี๋ยวพี่ ฝากเพื่อน งามเลย เคยมาทางนี้เด้อพี่น้องอันนี้ครั้งแรกที่มา เบิ่งรถ รถบัสจากฝรั่งเศสเบลเยียม เยอรมันพี่น้อง เต็มอยู่เขามากับเรือเรือใหญ่ไหมพี่น้อง มากับเรือใหญ่เนาะค่ะเนาะ โอ้ยหนาวหนาวพี่น้องหนาว ป้าไก่ก็เดินทางมาจากทางปุ่นเด้อพี่น้อง โอ้ย หนาวคัก เห็นบ่หมู่บ้านเล็กๆตรงนี้ มันเคยมี มันเคยมีหิมะลงนะคะหมายถึงว่าถล่มลงมาน่ะเนี่ยหมู่บ้านนี้แหละ ถล่มลงมาเมื่อปีไหนไม่รู้นานแล้วแหละ ตอนนี้เขาก็ทำที่กั้นที่อะไร เรียบร้อยแล้ว เด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ขับรถวนจากทางปุ่นแล้วมาฮอดพี่ เนาะค่ะเนาะ โอ้ยพี่น้องข้อยหนาวส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Kai นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้จบแค่นี้ก่อน